ครับผมสวัสดีครับ รีวิวครับผม Yamaha Bell ร้อยนะครับผม รถปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่นะฮะ ภาษีเพิ่งขาดไปได้ไม่ประมาณปีกว่าๆครับ ปีสองปีเนาะ อ่า ก็เอาไปต่อภาษีได้เลยครับคันนี้ ให้ดูรอบๆครับ รถแห้งๆเลยครับ เพิ่งมาถึงเลยครับ พอดียังไม่ได้ล้าง ภายใต้ข้างในนี่ก็ยังไม่ได้ล้างเลย เนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่นะฮะ อืม สติกเกอร์สุดยอดมาก เบาะเหล็กครับ ผุแล้วนะครับ มีจุดผุบ้าง อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันดูนะฮะ ระบบเครื่องยนต์เป็นยังไง นี่นะฮะ ทีเดียวติดนะฮะ ไฟหน้าติดนะครับ อ่ารถยังไม่มีไอ้หม้อกรองมีแต่ยังไม่มีท่อหม้อกรอง ผมซื้อมาละยังไม่ทันได้ใส่เลย เดี๋ยวน่าจะรื้อใส่วันนี้ล้างด้วยนะฮะ เช้าอยู่มาใหม่ นะฮะ เครื่องเงียบมากนะครับคันนี้ เครื่องเงียบสุดๆเลย แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่เชื่อมนะครับ นะฮะ เดิมๆครับ อ่า แล้วก็ off run ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ นี่ปิดนะครับ เปิด ติดง่ายครับ แต่อันนี้เสียงมันจะดังนะครับ เพียงแค่ว่าไม่มีแบตมานะฮะ เออ ไฟเลี้ยวก็เหมือน โอเคนะครับผม ก็สภาพประมาณนี้ครับ ใครสนใจนะครับผม รถอยู่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการขนส่งทุกจังหวัดนะครับผม ก็ โอเคนะครับ